เทรดไทม์เช้าวันนี้พูดคุยกับคุณปวริศาเลิศกิจคุณานนท์รองผู้อำนวยการสายงานวิจัย จากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ สวัสดีค่ะคุณปวริศาค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณแพรคุณบอย
ครับหุ้นไทยขยับระดับขึ้นมานะครับก็ยืนเหนือ 1,450 จุดได้ดูมีความหวังดูมีโอกาสลุ้นมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนฮะ
ค่ะ ก็เท่าที่คุณแพรคุณบอยได้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังไปนะคะ ในเรื่องประเด็นเกาหลีใต้นะคะ ตรงนั้นคิดว่าไม่ได้มีผลนะคะต่อ ทางบ้านเรามากนักนะคะ แต่ตัวที่ยังผลักดันนะคะทำให้โฟเนี่ยนะคะกลับมาที่ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าโฟนะคะมีการ กลับเข้ามาสู่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของตลาดหุ้นก็มีการกลับเข้ามาซื้อนะคะ แล้วก็ในด้านของตลาดตราสารหนี้เองเนี่ยนะคะก็มีการกลับเข้ามาซื้อด้วยนะคะ แล้วก็ในฝากของ ตัวของฟิวเจอร์เนี่ยก็มีการ long สุทธิสูงถึง 36,951 สัญญานะคะ แล้วก็ซื้อสุทธิหุ้นไทยเนี่ย 1.4 พันล้านบาทนะคะ ก็คาดว่าประเด็นนะคะที่เข้ามาหนุนเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องในเรื่องของการปรับลดภาษีนิติบุคคลนะคะที่ทางด้านของทางรัฐมนตรีคลังนะคะก็ได้มีการเปิดเผยนะคะหรือว่า
ครับ
เรียกว่าเป็นการเตรียมปฏิรูปนะคะระบบภาษีนะคะเป็นแบบ 15 15 15 นะคะก็คือภาษีนิติบุคคลเนี่ยลดเหลือ 15% นะคะภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเป็นแฟต 15% นะคะแล้วก็แม็กซิมัมนะคะของภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยนะคะก็คือ 15% แต่เบื้องต้นเนี่ยคาดว่าจะมีการปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็น 5% ก่อนนะคะจากเดิมเนี่ย 7% นะคะแต่ว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการต้องมีการศึกษาแล้วก็มีการ หาแนวทางนะคะในการที่จะ adjust กันอีกทีหนึ่งก็คาดว่าประเด็นตรงนี้นะคะซึ่งถ้า
ครับ
ออกมานะคะในรูปแบบนะคะของการปรับลดนะคะภาษีนะคะนิติบุคคลจาก 20% เหลือ 15% เนี่ยนะคะก็จะหนุนให้ตัวของกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยนะคะเพิ่มขึ้นราว 6.25% นะคะหรือว่า
ครับ
EPS เนี่ยเพิ่มนะคะ6บาทต่อหุ้นนะคะแล้วก็จะเพิ่ม upside ให้กับ Set Index เนี่ยราวๆสัก100จุดซึ่งถ้าอิง EPS 97 บาทต่อหุ้นแล้วก็
อืม
PE ที่ 16.5 เท่านะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยน่าจะจูงใจให้ทางโฟเนี่ยนะคะมีการไหลเข้ามาลงทุนทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมเพิ่มมากขึ้นนะคะถึงแม้ว่าจะอยู่ในขั้นตอนของการศึกษานะคะแต่ว่าตลาดหุ้นเนี่ยก็มีการ
ครับ
ตอบรับกับประเด็นดังกล่าวไป
ครับ
ล่วงหน้านะคะก็จะเห็นได้ว่าทำให้ภาพโดยรวมของ Set Index เนี่ยสามารถกลับมา ยืนนะคะบริเวณ 1,450 จุดได้นะคะก็ภาพนะคะในเชิงของแนวโน้มเนี่ยก็ถือได้ว่ากลับตัวได้ดีขึ้นแล้วก็มูลค่าการซื้อขายเมื่อวานก็ถือว่ากลับมามากกว่าระดับค่าเฉลี่ย5วันราวๆสัก 20% ได้นะคะก็ทำให้โอกาสที่เซ็ตเนี่ยจะไปทดสอบบริเวณแนวต้านถัดไปที่เป็นเป้าหมายนะคะ 1,470 ถึง 1,480 ในระยะถัดไปเนี่ยยังมีอยู่นะคะส่วนวันนี้เนี่ยโอกาสที่จะ
ครับ
เห็นมีแรงติดบ้างตรง 1,460 เนี่ยอาจจะมีนะคะแต่ก็ไม่ได้ให้น้ำหนักหรือว่านัยยะสำคัญกับแนวต้านตรง 1,460 จุดมากนักค่ะ
ค่ะแล้วปัจจัยสนับสนุนภายในประเทศเองล่ะคะนอกเหนือจากเรื่องของการเตรียมการปรับภาษีแล้วมันยังมีปัจจัยสนับสนุนที่เราคาดหวังได้หรือไม่คะอย่างกองทุนลดหย่อนภาษีหรือแม้กระทั่งวายุภักษ์ยังมองเป็นปัจจัยสนับสนุนหรือว่าพยุงตลาดอยู่หรือเปล่าคะ
ค่ะ ในเรื่องของเม็ดเงินไทย ESG นะคะที่เราจะคาดหวังเข้ามาช่วยผลักดันตลาดเนี่ยนะคะก็คงจะต้องดูนะคะว่าเม็ดเงินตรงนี้เนี่ยจะเข้ามาสู่ตลาดหุ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะคะแต่จากที่มีการประเมินกันเบื้องต้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเม็ดเงินเนี่ยเข้ามาสู่ตัวของตลาดหุ้นเนี่ยนะคะแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเองนะคะฉะนั้นถ้าจะคาดหวังให้เม็ดเงินเข้ามาผลักดันอย่างหนาแน่นเนี่ยก็คงอาจจะ คาดหวังได้ไม่เยอะมากนักนะคะแต่ก็มีการคาดหวังว่า ตัวของ Windows Dressing นะคะจากทางด้านกองทุนวายุภักษ์เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะคะก็น่าจะช่วยประคองนะคะหรือว่าค้ำยันเซ็ตไว้ได้มากกว่าแต่ว่าถ้าจะให้เข้ามาผลักดันแบบล้วนๆเลยเนี่ยก็คิดว่าน่าจะยังมีน้ำหนักที่ไม่ได้สูงมากนักนะคะก็คงจะต้องเอนเอียงไปที่โฟมากกว่านะคะ
อืม ครับ ช่วงนี้ทาง Asia Plus เราชอบหุ้นกลุ่มไหนตัวไหนเป็นพิเศษไหมฮะ
ค่ะ ถ้าอย่างวันนี้เองเนี่ยนะคะในตัวของ Top Pick นะคะของทาง Asia Plus เนี่ยในด้านของพื้นฐานนะคะก็จะเลือกตัวของ BDMS นะคะก็เหมือนว่าเป็นลักษณะของ ดูหุ้น bottom up ขึ้นมานะคะเพราะราคาลงมาลึกนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือตัว CPO นะคะก็ยังเป็นเรื่องของการกระตุ้นกำลังซื้อภายในประเทศอยู่นะคะให้ Fair Value ไว้ที่ 91 บาทนะคะส่วน BDMS Fair Value อยู่ที่ 36 นะคะแล้วก็ InTouch เนี่ยก็ยังเป็นในธีมนะคะของ NVIDIA นะคะให้ Fair Value เนี่ยอยู่ที่ 115 บาทนะคะเพราะวันนี้เนี่ย กำหนดการนะคะ
ครับ
จะมี ทางด้านของคุณเจนเซ่นหวงนะคะจะมีการประกาศแผนการลงทุนในไทยอย่างเป็นทางการนะคะเพื่อผลักดันให้
อืม
ไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางนวัตกรรม AI นะคะก็จะ
ฮะ
เริ่มต้นกันประมาณสักบ่ายโมงถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะตรงนี้ประเด็นตรงนี้เนี่ยก็น่าจะทำให้หุ้นในกลุ่มเทคในบ้านเราเนี่ยนะคะยังคงได้เซนติเมนต์ในเชิงบวกที่จะปรับตัวขึ้นต่อค่ะ
ครับอ่ะเดี๋ยวรอติดตามกันนะครับวันนี้ขอบพระคุณคุณปวริศานะครับ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ